สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอด ลั่นเพลิน OFFlClAL ครับ รายงานพี่น้องได้ทราบบรรยากาศตอนนี้ และการสถานการณ์ตอนนี้ครับผม กำลังเก็บเวทีครับ ที่ผู้อยู่เบื้องหลังกำลังเก็บเวทีกัน สุดยอด ทีมผู้อยู่เบื้องหลังเก็บเวที เมื่อคืนนี้ FC เต็มครับ พอดีเต็มสถานที่ทำการแสดง จัดว่า ครับ อันนี้เรามาดูครับ การเก็บลำโพง พับเข้าไปแล้วครับ พับเข้าไปแล้ว พับเข้าไปแล้ว เป็นไปตามยุคครับ สมัยตะกี้ที่ใช้คนหามตู้ครับ ยกตู้เนี่ย เราเก็บเข้ามาในรูปแบบนี้ ตอนนี้เขาเก็บเข้ามาในรูปแบบนี้ พอดีกับช่องรถพอดีเลยครับ พอดีกับช่องรถ ตอนนี้ไฮดรอลิกเราก็เริ่มลง เรื่องการเก็บตู้ครับ การเก็บตู้เก็บลำโพง บ่ได้ใช้คนยกแล้วครับซุมื้อนี้ แต่ก็ยังมีไม่กี่วง สำหรับสาวน้อยนี่ไม่ได้เก็บแล้วครับ บ่ได้หามตู้แล้ว บ่ได้หามตู้ครับ ก็เป็นแบบนี้ รูปแบบลำโพงใช้ไฮดรอลิกครับ จะใช้ไฮดรอลิก เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็หลังคา ปิดหลังคา ปิดหลังคาวอกลงมา ครับ เรียบร้อยครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์ครับ ต่อไปก็มาปิดฝา <laughs> ต่อไปก็มาปิดฝาแล้ว <coughs> ปิดฝาฝั่งนี้ออก <coughs> ปิดฝาฝั่งนี้ออกนะครับ เรียบร้อยครับ เก็บอุปกรณ์ ง่ายๆครับ พี่น้องว่าง่ายปะสมัยใหม่ครับ นี่แหละครับ หมอลำโซเชียล ครับ หมอลำที่ ทันยุคทันเหตุการณ์ ทันยุคทันสมัย สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หมอลำขวัญใจมหาชน หมอลำขวัญใจมหาชน หมอลำขวัญใจพี่ขวัญใจน้องขวัญใจแฟนๆครับเรามีนักแสดงมากมายล้วนแต่เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพ ครับ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่นี่ครับ จะเป็นเกาะกลาง น้ำอ้อมประตูเขาทางเดียว ครับตอนนี้เรา มารู้จักกับอาจารย์นักดนตรีครับมือกลองครับ สวัสดีครับอาจารย์เต้าครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
โอ้ ครับอันนี้อาจารย์เต้าบ่ครับนี่
ครับผม
แม่นอีหลีบ่
เมื่อคืนเสด็จบ่พ่อ
ฮะ
เมื่อคืนเสด็จบ่
เตือนยัง
เป็นไงปองเสด็จบ่
กอง
ตึ้ง
เจ้าบ่อาจารย์เต้าดีบ่
โอ้ยเนาะเบิ่งเมื่อมันขากูนี่เพียง
ไป
ขากูเพียง
โอ้ยมันบ่แม่นจังซี่ มันบ่แม่น
เหยียบว่าสั่นเมื่อคืนน่ะ
อ่า
โอ้
ว่ามันอาจารย์เต้า บ่แม่นเจ้านี่มันอาจารย์เสา
ผมบิลลี่ครับ
อ๋อบิลลี่บ่โอ้พี่
แซมชนะชัยครับ
แซมธนาชัยวันนี้โอ้
เสียง
แซมชนะชัย
เสียง พระเอกแซม
มีพิธีนะครับต้องขออภัย
มีผิดที่ต้องขออภัยเนี่ย ต้องมันซ้อมน้ำ
เสียงดี
ครับ
แล้วก็โอ้อันมื้อคืน
เออ
ฉากเด็ดมื้อคืน
จากไหน
ไอ้แซมปล่อยไก่ผู้เดียว
ปลาตัวใหญ่บ่
<laughs> ตัวใหญ่พ่อ
เท่าไหร่ ตอนไหนบ้าง
อ๋อตอนหัวเราะอันเด้ไอ้
ฮะ
หัวเราะไอ้หัวเราะผู้เดียวนี่เด้ฉากยากไหม
เอาบ่ ตอนไหนบ้าง
อ๋อ
ไป
ไอ้ นี่บ่
อันเฮ้อน้ำมัน
ไอ้ว่า
เอาจัดแม่
ผู้เดียว
บ่แม่นบักเหงา
ผู้เดียว
บักเหงาเลยล่ะ
บักนาว
บักเหงาออกก่อนหมู่
ได้บ่ได้ถือไว้
บ่น้อยๆก็จะพอได้ไม่ไป
นิ่งเหมือนเลยนะแต่ละคนเอามาเป็นไอ้บ่อ๋อมาเป็นเสียงไอ้
จุ่มนั้นไปบ่เป็นเลย ของยาว
แล้ว
โอเค
บ่
ว่าเป็นเสียงไอ้แซมนะเอ้าไอ้แซม
ของยาว ของยาว
ไม่เป็นแนวนั้นว่ะ มันเป็นไอ้
ยาวจัดเลยคืนผู้เดียว กองไปอยู่แต่
มันคือเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องปกติ จันเต้าตีจากช่วงเรื่อยๆสับเปลี่ยนกัน
ฮอด ตี 3บ่
สามช่วง โอตีฮอดตีสาม
ครับแต่3 ทุ่มฮอดตี 3
บาด ยิงยาวมือสองบ่สบายบ่
มือสองมัน เล่นบ่ทันได้ครับบอสยังบ่ไว้ใจครับ
บ่ โอ้
ตี 3น่ะเพิ่นเว้น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
เราคือบ่ไว้ใจ
หึ
เราคือบ่ไว้ใจ
เรายังบ่ทันแม่น
ไว้ใจบ่ซั่น
แล่นไม่หลาย
เรายังบ่ทันแม่น
ไว้ใจบ่ซั่นเล่นให้อ้าย
นะ ล็อก เสียงหน้าลอยล็อกกัน
<laughs>
เรายังบ่ทันแม่นปานใด
ตีโล
ต้อง
ศึกษากันไปอีก
ฝึกไป
มันบ่แม่นแนวสิเก่งง่ายๆเดะแนวนี้
วาย
ต้องฝึกไป
แป๊กเดียวเท่านั้นแหละ คนซุมื้อนี้แฮ่งหูสูง
เราก็เลยว่าให้ผมเล่น ยาวไปก่อนฮอด
เอาเดี๋ยวก่อน
ตี 3ก็
แต่มื้อนั้น
หนีมานอน
ใครอย่างน้อยมื้อเฮาเล่นอยู่อั่นท้องไส้ของมอดขึ้นซอย
อ่ะ
<laughs>
เหมือนเอื้อนเรามาโดยเฉพาะเลยครับ
จานมอด
แม่นบ่
แม่นครับเอื้อนเรามาเล่นโดยเฉพาะเลย
โอ
อาจารย์มอด้
งาน
ลูกพี่เขา
ชาตินี้ก็สิเป็น พอฮอดตี 3ครับหลังจากนั้นคือ หนีมานอนเนี่ยบ่ไหว
พักผ่อนเจ้าของนำ
อยากนอนยังอะไร
ไอ้นั่งสาวแต่3 ทุ่มฮอดตี 3เนาะจักชั่วโมงอ๋อ
เออเบิ่นแต่ละฉากจักก้อนบัดนี้
อืม
มีต้น
คอนเสิร์ตนี่บ่ได้หยุดเลย
คอนเสิร์ตไหล
มีต้น
ได้ลงอีหลีคืออั่น ฉากพิสุครับ
ปวดฉี่คันเมื่อก่อนปวดฉี่เลยเนาะ
มันก็
ได้อยู่ไอ้ แต่ว่าต้องเป็นช่วงตลก
เนี่ย
ไอ้เห็นว่าตลกผมบ่ตบมุกอะผมลงกับเขา
อ่า
ผมปล่อยให้ผู้อื่นตบแล้วกัน
อืม
ของพี่ซูน่ะถ้าลางเที่ยบ่ได้ยินเสียงกลองน่ะผมก็แล่นลงไปห้องน้ำมีตอนนั้นล่ะสองช่วงอะที่ได้แบบหยุดอีหลี
อืมบ่เนี่ย
เออ
หลังจากนั้นก็นั่งนั่งอยู่หม้องนั้นล่ะ
จะเอาเพิ่นนั่นคือมา
ตายจริงๆนะเพื่อน ว่าคือยังออกทำงานตลอดเวลาป่ะ
นั่งอยู่เบิดมื้อไอ้
เสีย ว่ามันจอยเอาใจเอาเลยว่ะนี่มันขา
ห้วยผู้คันบ่แข็งแรงนี่คันบ่แข็งแรงนี่ขาลีบลงแล้ว
แต่กี่ป้ายไม่ปวดถ้ายาหนวดยาวตลอดเลยนี่ตอนนี้แข็งแล้ว
ปั้นแล้วติ
ขาปั่น
แต่กี้นี่นวดยาวตลอด
ตึงแล้วก็เด้
ผมก็ว่าสิหาอยู่เด้
นะ
หาว่าสิหามาใส่อยู่
เรา
นั่น
น้ำกระท่อมอ่ะ
โอ้ <laughs>
บ่เฮ็ดหยังล่ะต้มอย่างเดียวล่ะทางนี้
เออ ต้มอย่างเดียวติ
โอ้ยอยากนอนไปตามอยู่แล้ว
ครับอาจารย์เต๋ามือกลองเสดิร์ดครับอ่ะครับผมคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไมตรีครับขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องฝากกดติดตามด้วยเด้อขอบคุณครับ